สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Worrex Official กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในช่วงย่องเบาเข้าร้าน ซึ่งวันนี้เราก็จะมาย่องเบากันที่ร้าน Beauty Salon หรือร้านเสริมสวยนั่นเองค่ะ ค่ะในวันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่าธุรกิจประเภทของการให้บริการเนี่ยสามารถใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็การใช้งานระบบเป็นอย่างไร ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาดูกันก่อนเลยว่าอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ที่ลูกค้าต้องมีนะคะมีอะไรกันบ้าง ซึ่งก็ไม่ได้ยากค่ะ มีอยู่แค่ สาม ชิ้นเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็คือ หนึ่ง เครื่องพิมพ์ใบเสร็จค่ะ แบบนี้นะคะ สอง ลิ้นชักค่ะ แล้วก็ สาม ที่สำคัญที่สุดเลย เป็นแท็บเล็ตของคุณลูกค้านั่นเองค่ะ แล้วก็การใช้งานระบบเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ ในส่วนของการใช้งานระบบ เริ่มจากการคีย์รายการต่างๆ ลงไปในระบบแบบนี้ได้เลยนะคะ และสามารถจัดหมวดหมู่ได้ด้วยค่ะ เช่น หมวดหมู่ขนตา หมวดหมู่ทำผม และหมวดหมู่ทำเล็บแบบนี้นะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาค่ะ ถัดมาเป็นกรณีที่ร้านของท่านมีช่างประจำที่ร้านหลายคน และต้องการทราบรายรับเพื่อนำมาคิดค่าคอมมิชชั่น ก็สามารถใส่ชื่อรายการเป็นชื่อของช่างแบบนี้ได้เลยนะคะ ส่วนค่าบริการเราก็เข้ามาใส่ในตัวเลือกเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะ ถัดมาเป็นในส่วนของการใช้งาน เราสามารถกดที่ช่างที่จะให้บริการได้เลยนะคะ จากนั้นเลือกรายการที่ลูกค้าต้องการจะทำ เช่นสระไดร์ค่ะ กรณีที่ลูกค้ามีบัตรสมาชิก ก็สามารถกดไปที่หมวดหมู่ส่วนลดได้เลยค่ะ สมมุติว่า Membership ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากนั้นทบทวนรายการแล้วก็กดชำระเงินได้เลยค่ะ หากชำระด้วยเงินสด ระบบจะคำนวณเงินทอนให้ แล้วลิ้นชักก็จะเปิดอัตโนมัติค่ะ ในส่วนของใบเสร็จ สามารถแก้ไขใส่โลโก้ ชื่อร้าน ที่อยู่ และชื่อผู้จัดการร้านได้ด้วยนะคะ ถัดมาเป็นระบบหลังร้านค่ะ สามารถเช็คได้ว่าทำยอดขายได้เท่าไหร่ วันไหนลูกค้ามาใช้บริการเยอะ พนักงานของท่านรับคิวลูกค้าไปทั้งหมดกี่คน และตัวระบบก็ยังสามารถ Export ข้อมูลออกมาเป็นไฟล์ Excel ได้ด้วยค่ะ เพื่อนำข้อมูลที่ได้ไปวิเคราะห์ต่อยอดในธุรกิจต่อไปค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับระบบของร้าน Beauty Salon หรือร้านเสริมสวยที่วันนี้เรามาทำความรู้จักกัน การใช้งานก็ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับ อี พี ถัดไปเราจะมาย่องเบาเข้าร้านไหนกัน รบกวนกดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ